สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมาทำการทดสอบจะมาทำการรีวิว เครื่องฉาย Projector ยี่ห้อ Epson นะครับนี่คือ Epson EB-X03 สำหรับสเปคของเจ้า Epson EB-X03 ตัวนี้ความสว่าง 2,700 ลูเมน Contrast Ratio 10,000 ต่อ 1 ความละเอียด 1024x768 หรือว่า XGA นะครับมาดูช่องต่อต่างๆทางด้านหลังนะครับมี ช่องต่อ USB 2 ช่องนะครับเป็น USB Type A กับ Type B นะครับแล้วก็มี RCA หรือว่า AV นะครับเหลืองแดงขาวสำหรับต่อวิดีโอหรือ เครื่องเล่น DVD นะครับเพื่อ Input นำสัญญาณเข้ามาแล้วก็มี S Video แล้วก็มีคอมพิวเตอร์หรือว่า VGA นะครับแล้วก็มี HDMI นะครับซึ่งผมก็ต่ออยู่นะครับตัวนี้มีลำโพงในตัวซึ่งตัวใหญ่มากๆนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบนะครับเปิดให้ทุกท่านฉายทุกท่านได้รับชมกันนะครับสำหรับเจ้า Epson EB-X03 ตัวนี้นะครับความสว่าง 2,700 ลูเมนครับ เปิดเครื่องกันเลยนะครับ ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับปุ่ม Source Input นำสัญญาณเข้ามานะครับ Volume Up Volume Down สำหรับ เสียงนะครับ จริงๆระบบเสียงถ้าเอาไปฉายกลางแปลงจะต้องต่อจากเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์หรือคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กแบบนี้นะครับเหมือนผมต่อสัญญาณเสียงไปเข้าลำโพงตัวนั้นนะครับมีลำโพงนะครับแต่ลำโพงมันจะดังไม่เพราะเหมือนกับที่เรามีเครื่องเสียงนะครับถ้ามีเครื่องเสียงเนี่ย สัญญาณมันจะเพราะกว่านะครับที่เราเปิดใส่เสียงเบสนะครับกระหึ่มเลยนะครับเหมือนโรงภาพยนตร์นะครับนี่ครับ เปิดเครื่องขึ้นมานะครับแสงพุ่งออกมาแรงทีเดียวนะครับ 3 LCD Projector ครับ Epson EB-X03 ครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับเล่นไฟล์ภาพยนตร์นะครับให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับฉายภาพยนตร์ ทดสอบเป็นภาพยนตร์ตัวอย่างนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ ดูภาพครับ สวยงามแล้วก็แจ่มสว่างจริงๆครับโอ้โหภาพครับคุณผู้ชมครับ ภาพสวยมากๆครับคุณผู้ชม ให้ดูภาพได้ไม่นานนะครับเนื่องจากมีลิขสิทธิ์เวลาอัปโหลดขึ้น YouTube นะครับ แต่ภาพสวยจริงๆครับคุณผู้ชมครับ ดูครับดูภาพดูความสวยของภาพนะครับสวยงามจริงๆครับดูครับ โอ้โห นี่คือ Epson EB-X03 ครับ 2,700 ลูเมน
I'm Steve.
สวยงามจริงๆครับภาพครับดูครับ โอ้โห สวยงามแล้วก็แจ่มสุดๆครับนี่คือ Epson EB-X03 นะครับ โอ้โหสวยงามมากๆครับ วันนี้ทดสอบกลางวันนะครับ เปิดประตูให้แสงเข้ามาเลยนะครับ ไม่กลัวแสงนะครับสำหรับ Epson ตัวนี้ นี่คือ Epson Projector Epson EB-X03 ความสว่าง 2,700 ลูเมน Contrast Ratio 10,000 ต่อ 1 ความละเอียด 1024x768 หรือว่า XGA นะครับ
Yeah, I do. I love it.
ดูภาพครับสวยงามจริง ๆ ครับ นี่ครับ
You're an artist, right? Well, I used to be.
ภาพคมชัดแล้วก็แจ่มสว่างนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นการฉายกลางวันแบบนี้นะครับ ปล่อยแสงเข้ามาตามช่องแบบนี้ แต่ Epson ไม่กลัวแสงนะครับ โอ้โห สวยงามครับ ภาพสวยแล้วก็แจ่มสว่างนะครับสำหรับเจ้า Epson ตัวนี้ครับสำหรับ Epson ตัวนี้นะครับ Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคา 5,500 บาทนะครับ
To stay home with him every day.
ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับ 5,500 บาทครับสนใจโทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ